Hello everyone, welcome back to my channel. This video present to Pink Princess, Philodendron Pink Princess from tissue culture.
อันนี้เป็น Philodendron Pink Princess เลยนั่นนะก็ว่าอันนี้มาจากการเพาะเนื้อเยื่อครับซึ่ง เนี่ยเอามาถึงกับกี่วันแล้ว20 วันก็ว่า20 วันติดอยู่ในนี้ซึ่งอันนี้ลองแรงลองเลี้ยงแรกกับ คุยเปล่านะอันนี้ลองเลี้ยงแรกกับคุยเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันตอนเอียดอยู่แล้วหรือนะแต่ว่าอันนี้คุยเปล่า คุยเปล่าเหมือนว่าตอนเอียดว่านะ อันนี้อันเป็น พีทมอสนะพีทมอสจ้าแหละท่าทางตอนนี้ย่อยว่าซึ่งจะเป็กน้ำมอสนี่ก็อันนี้ก็ ตอนเอียดนะว่าเป็นตอนพอตอนเอียดมาแล้ว แต่ว่าถ้าจ่ายพีทมอสนั้นได้ผลถ้าเละ เดี๋ยวลองเอาไปลงตั้งรักหันรอไอ้ตอนนี้เนี่ยนะ นี่เนี่ยตอนนี้ใบมันเปียกเลยซึ่งมันชุ่งซึ่งใบมันเปียกมันกำออกกับคว้าเลยเดี๋ยวเอาตอนนี้ไปลงทาง เนี่ยไว้เอาตอนเนี้ยนะครับ ตอนนี้มันตอนเนี้ยแต่มันเป็นร่องตอนอยู่เลยในกอเดียวซึ่งตอนตีได้มันอันเนี้ยซึ่งเราแยกไม่ออกซึ่งมันจะทำพลื้อทีนี้การลงไปทางนี้เลยเดี๋ยวเอาตอนนี้เอาตอนนี้ เนี่ยนี่ครับตักออกมาแล้ว ยังรากแล้วนี่รากลอยอยู่แต่ก็ว่าไอ้พอเมล็ดนี่ เฮ้ยพอเนื้อเยื่อนี่มันยากระกิด บางตอนมันก็ไม่โตเลยมันไม่เต้ากันแล้วก็ว่า เนี่ยจัดแล้วไปน้องเอาไปใช้ในกระตั้งลองแล่นี่ก็มียินปูเข้าไฟเปิดไล่ถ้าเป็กน้ำมอดแล้วก็พิษมอดลองแล่ไม่รู้ติดไหมนะแต่ว่า มันมีหยอดมีอยู่ร่องหยอด มีอยู่ร่องหยอด อันนี้อันต่ำนุกๆไม่รู้ติดไหมเดี๋ยวก่อยแล่กัน นะครับผม เดี๋ยวสัก10 วัน 20 วันก่อยว่ากันแล้วสักเดือนหนึ่งแล่ติดไหมมันดังกันแหละ